มืดตึ๊บเลย
ตอนนี้เรามาถึง บริเวณบ้านเพนะครับตอนนี้เราเตรียมตัวที่จะข้ามเกาะไปทางฝั่งเสม็ดนะครับ
ตอนนี้รอเรือตังเคอยู่
ระหว่างนี้ เราได้ตัวเฉลยมา เป็นเฉลยน้อย อีก4ตัว
นี่มันพิตอสนี่
ตอนนี้เราจะทำมานำเฉลยทั้งสองมา
ตอนนั้นอยู่หลัง
คลุกเคล้ากันมึงเปิดขวดเหล้ายัง
<coughs> ไปแล้ว
เปิดแล้ว
เปิดแล้วใช่ไหมจับกัน
แล้วจะทำยังไงครับเชฟ จะทำไงครับเชฟ
คุณชาคิดครับ
ครับ
ตอนนี้เชฟผู้ท้าชิง กำลังนำขวดโซดากับอีกขวดนึงมาเปิดด้วยกันมางัดกัน
เขาทำอะไรเนี่ย
โอ้พระเจ้าช่วยไม่น่าเชื่อ มันเป็นการเปิดขวด
เลวด้วยทิ้งลงทะเล
คุณชาคิดครับ
ครับ
ตอนนี้เชฟอ้าวแล้วเหล้าไม่ใส่ละไอ้สัส
น้ำแข็งยังไม่ใส่เลยไอ้สัตว์
กูเดินไปตั้งไกลพวกมึงไม่ทำที่อะไรกันเลยใช่ไหมเนี่ย
เปิดแล้วเปิดแล้ว
กูชงกินกันไปแล้ว
คุณชาคิดครับ
ครับ
โอ้ยกินเหล้า เป็นเหล้าชั้นเยี่ยมที่เขาส่งมาจากสกอตแลนด์
กันที่นครชัยศรี
คุณชาคิดครับ
ครับ
ตอนนี้เรากำลังเชฟผู้ท้าชิงกำลังใส่เหล้าไป กูแบ่งมาตั้งไกล เซเว่นแม่งขวดละราคาเท่ากันเลย
เหรอ คุ้มอ่ะ